ตั้งแต่อุงเอิงเข้าสังกัดโนหนึ่งมาก็ขยันทำงานมาก ทำ YouTube เพียงแค่ 7 เดือนก็ได้ถึง 700,000 sub และ TikTok อีกเกือบ 1 ล้านผู้ติดตาม จะดังไปไหน ในฐานะที่ผมเป็นท่านซีนะครับ ผมจะมาเซอร์ไพรส์ของเล็กๆ น้อยๆให้อุงเอิง นี่เอาออกแบบนี้ อย่างนี้ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราก็ไปยืนล่อเป้าแบบนี้ แล้วผมก็ให้แบงค์ไปหลอกเอิงว่าถ่าย TikTok ครับ แต่จริงๆแล้ว เอิงจะมาติดกับดักเรียบร้อย นั่นแหละผมถือ iPhone อยู่ในมือตุ้ม
เอา เอา
ตายแล้ว iPhone 14 Pro Max สีม่วงเปียกหมดเลย
เอา เอา
อ้าวแล้วเอิงจะทำไงล่ะทีนี้ ลองดูหน้าสิ
แล้วพี่อย่างนาน
รู้สึกผิดใหญ่เลยอะ ช็อกเป็นไงล่ะช็อก
คิดเป่งแล้ว
นี่ถึงขั้นลอยอืดแกล้งตายเลยนะครับ
ไปไปไม่ซื้อต้องไกลนะเขาจะได้
ทำไมรีบเอาออกแล้ว
จะรีบทำไมก็มันไม่มีอะไรข้างในนี่นะ
อ้าวท่านเอสอันนี้ป้าพี่ขาเอาไว้
อันไหน
อันนี้ค่ะ
เออ อันนี้ดิ
อันนี้ อ้าว
เอาฉลอง700,000 sub ยินดีกับช่องเอิงเอาใหญ่ด้วยนะครับ
ของเขาเหรอ
เออ อ้าวยังจะงงอีกของแกนั่นแหละ อือหือ
ต่อไปอุงเอิงจะขยันทำงานตั้งใจถ่ายรูปลงไอจีเยอะๆนะคะ
ราคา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 
ถ่ายคลิปแล้ว1 ล้าน sub จะได้แล้ว
ไม่ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
อะไร
เฮ้ย